สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Isuzu Mux ปี 2022 โฉมใหม่ล่าสุด มาติดเป็นชุดแต่งถึง 19 ชิ้นรอบคัน พร้อมคาดเอวมีไฟ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับข้างหน้านะครับจะติด 2 ชิ้นด้วยกันก็คือมีตัวสเกิร์ตหน้านะครับแล้วก็ตัวอักษร เดี๋ยวเราลองไปดูสเกิร์ตหน้ากันก่อนเลยนะครับสเกิร์ตหน้าตัวนี้จะเน้นไปทางด้านสีดำตัดแดงนะครับ เพื่อเพิ่มดีไซน์สปอร์ตให้กับตัวรถ ยี่ห้อฟรีฟอร์มจะมีลักษณะโลโก้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเรามองตรงๆจากท้องถนนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เฉียงๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวอักษรนะครับ เขียนคำว่า Redefined แต่จุดเด่นๆของเขาเลยคือตัว R เนี่ยที่มันมีตัดแดงนะครับ ดูเรียบแต่ดูสปอร์ตไปในตัวนะครับ อันนี้ก็ ผมแนะนำว่าติดตัวนี้สวยแน่นอนอักษรตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ติดออกมาแล้วดูดีมากๆนะครับ สำหรับชิ้นข้างนะครับที่เสริมลงไปก็จะมีคิ้วล้อนะครับ หน้าหลังมีคาดเอว คอบันได จะสังเกตได้ว่าทั้งหมดเนี้ยนะครับ ตัดด้วยสีดำดำเงาทั้งหมดเลย เพื่อทำให้รถนะครับดูหรู ดู grand มากยิ่งขึ้นนะครับ คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะไม่เจาะเลยนะครับ ติดได้เลยนะครับ ดูเรียบเนียนเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถจริง ๆ นะครับ ส่วนการติดตั้ง เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับการติดตั้ง ก็จะยึดน็อตตามจุดเดิมของคู่ตัวรถนะครับ แล้วก็จะมียางนะครับทำให้ตัวสเกิร์ตนะครับกับตัวรถไม่กระทบกันนั่นเองทำให้เวลาเราถอดสเกิร์ตมาแล้วนะครับ จะไม่มีรอยนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ส่วนระบบสีนะครับ เราเอารหัสสีมาจากคู่ตัวรถนะครับ เพื่อทำให้ ใกล้เคียงกับตัวรถได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวไฟตัดหมอกนะครับ ถูกเว้าและเว้น ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติเลย ส่วนคาดเอวนะครับ มีดีมากกว่าสวยคือว่าถ้าคาดเอวตัวนี้นะครับ เวลาเราเปิดประตูแบบนี้นะครับ สิ่งที่จะชนก่อนนะครับ ก็คือคาดเอว คาดเอวตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเราแตกเราเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง แต่ถ้าเป็นสีประตูเนี่ยบางทีเราทำออกมามันจะไม่เหมือนเนาะ มันก็เหมือนกันกระแทกไปในตัวนะครับสำหรับคาดเอวเนาะ มี 2 ชิ้นด้วยกัน ก็คือชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะครับ ส่วนครอบบันไดตัวนี้เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้ดู ลงตัวเพราะข้างหน้ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ข้างหลังก็ใหญ่ขึ้น ข้างๆก็ควรจะใหญ่ขึ้นเช่นกันนะครับ ก็ครอบลงไปเลยนะครับ แบบนี้เลย ถามว่าหลาย ๆ คนมองว่า อุ๊ย ตัวนี้มันดูล้ำๆ เวลาเราเหยียบจริงขึ้นบันไดแล้วเป็นยังไงนะครับ เวลาเราขึ้นเต็มที่ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะไม่โดนตัวของบันไดข้างอยู่แล้วนะครับ หรือไม่เหยียบตัวของไฟเบอร์อยู่แล้ว มันดูตื้นนะครับ แต่พอเราเหยียบจริง ๆ มันลึกพอสมควรเลย ส่วนชิ้นหลังนะครับก็แบ่งเป็น 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ หลักๆก็คือตัวของสปอยเลอร์นะครับ คาดเอวแล้วก็ตัวของ สเกิร์ตชิ้นท้ายนะครับสำหรับสปอยเลอร์เนี่ยตัวนี้ก็จะเน้นสีดำ เงาเพื่อจะทำให้ลงตัวกับกาบข้างตรงนี้นะครับของคู่ตัวรถเลยพอเราเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันไปด้วยกันแล้วมันจะดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ข้างในเนี่ยมันยังเป็นสีของคู่ตัวรถมันยังมีการตัดกันเล็กน้อยเนาะพอเราตัดกับสีดำเงาอะไรอะไรมันก็มักจะดูเท่มากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะครับพอเราเปิดไฟไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟที่ต่อกันระหว่างตัวของไฟท้ายนะครับ กับคาดเอวท้ายนะครับจะสังเกตได้ว่าพอเราสังเกตแบบนี้เวลาเราเปิดกลางแดดจะเห็นได้ยากนิดนึงที่ผมเอามือป้องไว้ให้นะครับเพื่อจะทำให้เห็นว่ามันมีไฟนะครับ ตัวนี้คุณลักษณะเด่นของเขาคือปกติแล้วติด คาดเอวเนี่ยมันมักจะไฟไปแทงตาคนอื่นนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นเลยตัวนี้นะครับแจ่มชัดในตอนกลางคืนแต่ไม่แทงตาคนอื่นเพราะว่ามันมีการ หักเหของอะคริลิกไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนชิ้นท้ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นท่อคู่นะครับ แล้วก็มี คำว่า Redefined ตรงกลางให้นะครับเซ็นเซอร์วาล์วเรียบร้อยเช่นเดิมนะครับส่วนปลายท่อก็จะอยู่ในลักษณะนี้ก้มลงนะครับจะสังเกตได้ว่าควันเนี่ยจะลงพื้นนะครับไม่โดนตัวของสเกิร์ตทำให้สเกิร์ตไม่ไหม้อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดติดตั้งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เสริมลงไปให้นะครับอย่างเช่น ตัวครอบทะเบียนนะครับหรือแม้กระทั่งตัวกันลายท้าย ตัวกันลายท้ายตัวนี้นะครับแม้จะดูเรียบง่ายนะครับแต่ผมแนะนำว่าควรติดเนาะเพราะว่ารถมันค่อนข้างสูงเวลาเรายกของขึ้นมานะครับเรามักจะมาพักตรงนี้แล้วเราค่อยยกอีกทีนะครับเพราะว่าบางอย่างมันหนักอ่ะ เราไม่สามารถจะยกจากพื้นขึ้นไปได้เลยนะครับอย่างเช่นมีเด็กตัวเล็กๆหรือผู้หญิงอย่างเงี้ยครับเขาก็จะลำบากมากๆเขาก็เลยจะมาพักตรงนี้ส่วนใหญ่สีตรงนี้ก็เลยจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับแต่พอเราติดตรงนี้เพื่อป้องกันไว้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรอยได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ผมมองว่าไฟท้ายคาดเอวท้ายเนี่ยมันทำให้ไฟท้ายเหมือนปอร์เช่มากยิ่งขึ้นเนาะ ชิ้นข้างกันอีกครั้งนะครับยังไงขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมถ้าใครชอบตัวนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับขอบคุณครับ